สามจบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัะทุอิมิตสัง มหานทียาอธิวัฒนานังสุรขันตานังสัพพะเทวานังอิมินาสักการณนะสัพพะเทเวปูเชมะข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาเจ้าแม่นาที ท้าวสีทันดอแม่ยานางเรือและเทพย,ยดาทั้งหลายที่สิงสถอยู่หนบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ด้วยเครื่องศักการะทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบกุศลกิจ อเทศสนคุศลให้แก่คุณธนงพัทรชาชยนันผู้วายชนณบัดนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอัธิและอังคารของคุณธนงพัทรชาชยนันผู้วายชนขอเจ้าแม่นาทีเท้าสศรีธนดร แม่ยานางเรือและเทพย,ยดาทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองรักษาอัธิและอังคารของคุณธนงพัทรราชยนันผู้วัยชนและขอได้โปรดอนุโมทนาดนบรรดาลให้ดวงวิญญาณ ของคุณตนงพัทรชาชยนันผู้วายชนจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพประสบสุขในทิพยาวิมานชัวน่วเนตรนิรันการเทิน